สวัสดีครับ ผมใช้ Paponwat นะครับ วันนี้ผมมีอะไรดีๆมานำเสนอนะครับ นั่นก็คือชุดบูธ basic ปิดแต่แอมอ่ะคืออะไรครับ มาดูกันนะครับ นี่เลยครับ เริ่มต้นด้วย โต๊ะปิดแอมครับอ่าขั้นตอนง่ายๆนะครับ นี่เลยครับ เรามาปลดสลักกันตรงนี้นะครับ สองข้างก่อนนะครับ แล้วเราก็เปิดออกมานะครับ ปึ๊บนะครับ เราก็จะเห็นนะครับ ว่ามีขาแล้วก็แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆนะฮะ นี่ข้างหนึ่งครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ สามารถ ยืดขาขึ้นมาได้ด้วยนะครับ สุดยอดนะฮะ อีกด้านหนึ่งนะครับ อย่างง่ายดายนะฮะ แล้วเรายังมีนี่เลยนะครับ เก้าอี้นะครับ อเนกประสงค์ด้วยว้าวนี่ครับ ถึงสี่ตัวทีเดียวนะครับว้าวนะครับ กางง่ายมากๆเลยนะครับ เบาด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ สุดท้ายนะครับ ยังมีสลักตัวนี้ด้วยนะครับ เราก็แค่ พลิกขึ้นมาอย่างง่ายดายนะครับฟับ แล้วก็ปิดตัวนี้ลงไปนะครับ อ่าเป็นไงครับ นี่นะครับเราสามารถ วางนะครับทำ small group หรือออกบูธได้นะครับ สุดยอดไหมครับ โต๊ะเรายังมี safety ด้วยนะครับ นี่เลยครับ เราล็อกด้านข้างอย่างง่ายดายนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ นะ โต๊ะนี้นะครับสามารถรับน้ำหนักได้ถึงแปดสิบกิโลเลยนะครับส่วนเก้าอี้เห็นเล็กๆเบาๆอย่างนี้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลสบายๆเลยนะครับ สุดยอดครับนี่คือโต๊ะปิดแอมครับ